มาสิแม่มึงนี่ ให้กูมาเพื่อเหี้ยอะไร ก็แค่โรงงานดำๆ ออกแม่งเลย อ้าว ไอ้เชี่ยแม่งออกไม่ได้ มาสิแม่มึงนี่ เว้ย ดูสิ ที่นี่มีแต่ตัวเหี้ยๆ ทั้งนั้นเลยอะ อุ้ย ดูสิ อุ้ย ใครแม่งมาขี้วะ ไอ้เหี้ย น้ำหยดแม่งไม่เช็ดด้วย อุ้ย น้ำแบ็ครูม อยากเข้าไปจังเลย โอ้ย เหี้ย เข้าไปไม่ได้ โอ้ ไปดีกว่า โอ้ย น่าเบื่อว่ะ โอ้ย นั่นเหี้ยอะไรวะ โอ้ เครื่องจักรเหี้ยอะไร สงสัยเครื่องจักรทำน้ำหมึก ไม่เช็ดด้วย เฮ้ย เอาต่อดีกว่า อุ้ย ไปละ ที่นี่ที่ไหนนะ อุ้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอ ประตูสุด โอ้ เอ้ย น่าเบื่อ หมด เอ้ย นั่นเพลงนี่หว่า เดี๋ยวเขาดูหน่อย โอ้ อุ้ย นี่มันหมาโดนเชือดนี่หว่า อุ้ย มีเครื่องจักรด้วย โอ้ ขอไขควงหน่อยนะ ไม่โกรธกันใช่ไหม ไปละ เอ้ย ทำไมมันวางได้วะ ไอ้เหี้ย อันนี้อะไรวะ เอ้ย มึงอยากเอาใช่ไหม ไปตายซะไอ้สัตว์ อ่ะ กดละ ครบหมดแล้ว สับคันโยก ไอ้เหี้ย กูได้ยินเสียงใครขี้วะ เสร็จกูแน่ เดินกลับไปอีก โอ้ย โคตรน่าเบื่อเลยวะ ปิดแม่ง ใครแม่งมาปิดวะ ไอ้เหี้ย โอ้ ขอเข้าไปหน่อยก็ไม่ได้เหรอ ขอส่องหน่อยสิ กูปามึงสิเสี่ยว โอ้ เสี่ยวเฮ็ดหยังข่อยบ่ได้ โอ้ สมน้ำหน้า โอ้ บักโง่ ปิดหาพ่อมึงบ่ไปละ อู้ ทางออก วิ่งไปด้วยความเร็วแสง โอ้ โอ้ย เฮ้ย ที่ไหนกันวะ อู้ มีขวานด้วยฟรีๆ ปั๊บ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  อู้ ตรงนั้นอะไรอ่ะ อู้ อยากไปจังเลย อู้ นี่วางขาไว้นี้ อู้ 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 อู้